นั่นแหละ
เฮ้ยเสียง IShowSpeed หรือเปล่าวะ
ก็จะกด
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยละกันนะครับ แล้วใครจอยมาเนี่ยนูเปอร์เกเรนี่หว่าเฮ้
อะไรเอ่ย <laughs> เอ็งอยู่ไหนอะ
วันนี้นะครับผมอ่าอยู่ตรงนี้เลย อยู่ก่อนแรกเลย วันนี้เรามาอยู่ในไหนเนี่ยนูเปอร์
Meme Sea
มี Meme Sea ใช่ไหม
ใช่ Meme Sea แบบแบบโคตรดังเลยนะ
มีม เออโคตรดังอะตอนนี้แสนอุ้ยคนดูตอนนี้คนเล่นเกือบแสนเลยนะเว้ย
เรา เราเล่นวันแรกอ่ะคนคนเล่นประมาณหนึ่งเออประมาณพันถึงหนึ่งหมื่นเอง
เออตอนนี้ขึ้นแสนแล้วนะคุณดูอย่างตึงอ่ะไม่รู้คนไทยทำหรือเปล่านูเปอร์เกมเนี้ย
คนไทยนะคนไทย
ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำการมาสุ่มผลปีศาจเนาะแล้วก็อะไรนูเปอร์พาพาฉันเล่นได้ไหมอ่ะ
เอ๊ะได้ได้ได้
โอเคอย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งโอเคมาคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่าครับ
กดเสียบ
มานูเปอร์ไหนก่อนอื่นเลยสุ่มผลปีศาจกันดีกว่า
ในเอ็งจะสุ่มผลเอ็งเวลเท่าไหร่
เวลเวลร้อยสามสิบแล้ว
เฮ้ยร้อยสามสิบสามว่ะ
เออเอ้ยนี่คืออะไรนูเปอร์เงินแค่แสนสองเอง
มีเงินเท่าไหร่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราทิ้งเงินให้สักล้านหนึ่งแล้วกัน
อุ๊ย
ไหน
ทำไมนายโหดจังกับเพื่อน
อ่ะ <laughs>
เอ้ย
เออร้านเดียวน้อยๆเอาเราไปสุ่มตรงนี้มันมันสุ่มได้สองอย่างไงมันจะมีสุ่มด้วยเงินกับสุ่มด้วยเพชรไม่ต่างกันหรอก
โอ้ ได้ ได้โอเคโอเค
เอาสุ่มเงินตรงนี้
อ่าสุ่มเงินอันนี้สุ่มเพชรใช่ไหมขอขอเพชรสักสักทีหนึ่งโอเค
สุ่มสิบรอบเลย อ่านี่สุ่มเพชร
มาสุ่มสักทีหนึ่งโอ้เฮ้ยได้ผลไฟวะนูเปอร์
เฮ้ยผลก็กากเลยนะ
ใช่อากาศเหรอ
จริงๆก็ดีแหละถ้าคนปกติฟาร์มอ่ะ
กากโอเคกูบายเลยกูซื้อเฮ้ยเฮ้ย
อ่าลงเลย สิบรอบเลย
เฮ้ย เฮ้ยหนึ่งล้านบาทเราสุ่มผลหนึ่งล้านบาทนะนูเปอร์วันนี้
เอ้ยเอ็งดูนี่ดิ
ไหน เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยผลโมไอเหรอ
อันนี้อันนี้ให้ให้เอากินลองกินดูดิลองกินดูดิ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือผลโมไอเองกินเข้าไปดิ
อ่ากินอ่าเรียบร้อย
แล้ว skill ได้ตั้งแต่เวลหนึ่งเลย
ไหน
เอ้ยใช้ skill ดู
<laughs> อันนี้ผลของเองหรือเปล่าเนี่ยนูเปอร์เอ้ย
เอ็ง <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอันนั้นเอานี่เอาไว้กัน damage ได้แต่ว่า skill V เองลองใช้อยู่ใกล้ๆตัวดิ
skill อะไรนะ
เองจะได้ยินเสียงอ่ะ
skill อะไรนะ
skill V อ่ะมีปะ
V ไม่มีนะนูเปอร์มีแค่
เอามี skill C อ่ะ
F
skill C
C เหรอ
เองลองฟังเสียงดู
ก็ฟังอยู่ เฮ้ย เสียงโคตรกุนตีนเนาะเออเว้ย โอเคคนดูเกมนี้ใครเล่นคอมเมนต์กันด้วยนะเฮ้ยอยากอยากรู้ผลสีแดงคือผลอะไรนูเปอร์
มันก็จะมีพวกผลมีมอ่ะผลฟอปป้าผลในผลโมจิผล dark อะไรพวกเนี้ย
อ๋อถ้าผลโมจิก็คือผลที่ตึงใช่ไหม
ไม่ไม่
ไม่ตึงเหรอ
<laughs> มันมันแค่แดงเฉยๆแต่ว่าผลมีมมันมันจะอันนี้ก่อนไงตึงกว่า
เอาง่ายๆคือเกมเกมนี้มันก็เบาเบาสมองแล้วจริงๆผลทุกผลมันก็โหดอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมง่ายๆปะ
เออ อืมแล้วแต่ว่าจะเอาไปทำอะไร
อืมโอ้โหสุ่ม
แต่สุดท้ายผลผลหมาผลผลฟอปป้าดีกว่า
โอ้ โอเค ผลพอปป้ามันดีกว่าเหรอคือคือผลยังไงวะ
เอาอะไร เองจะเอาอะไรอ่ะ
เหมือนเหมือนโมไอเนี่ยใช่ไหม
เรามีให้อะ
เองเองมีทุกอย่างเลยเหรอ
มีมีหมดละ
อ่าอยากได้ผลที่ตึงที่สุดนะครับพี่
อ่าได้เดี๋ยวให้ไปสองผล
โอ้นูเปอร์ โอ้ my god ล้านล้านบาทเขาหายไปหมดแล้วว่ะเร็วมากเลย
เออไอ้นี่มันใครเนี่ย
สองนาทีเอง
จะโดนตอก
โอ้นูเปอร์หมดตัวแล้วเออ เฮ้ยหมดแล้ว
มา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 
โอเค
นี่เรามีไอ้ผลป๊อปป้ากับผลหมาเอาผลป๊อปป้าไปลองกินก่อน
เฮ้ย ได้
กินเข้าไป
โอเคกินเข้าไปเลยละกันเฮ้ย มีปีกด้วยนูเปอร์
ใช่
พระเจ้าโคตรเจ๋งเลยว่ะ มาคนดูผมกินละเย็บ กินไปเลย
เองระวังนะ <laughs> ระวังโดนตอกนะ
แล้วดูดิผมฟุโอ้โหนี่หนึ่งล้านบาทนะคุณผู้ชมได้ผลอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนดูดูก่อนมีผลไอซ์เหรอ
ใช่ผลน้ำแข็งผลไฟแล้วพวกนี้แหละ
ผล โอ้ epic ก็ออกค่อนข้างจะน้อยอุ้ยได้ผลฟอป้าด้วยเฮ้ยไอ้นัทชื่อนะโมไอใช่ไหมแล้วก็
ใช่ใช่
มีโมไอสองผลแล้วอันนี้ผล snow
เจ้าทะเลเกิดนะเฮ้ยจะมีคนตีไปแล้วช่างมัน
ปะไหนขอดูดิฟอป้าเป็นไง อุ้ย
เองลองใช้ skill ดิ
อุ้ย
มีการอาณาเขตด้วยนะ
เอ้ยอย่างเจ๋ง
<laughs>
ไม่รู้อย่างเฟี้ยว โอเค เฮ้ยมาอุ้ยบินได้ด้วยเหรอเฮ้ยเสียง
ใช่บินได้บินได้
เฮ้ย โอ้ยคิดถึงตอนเด็กเลย
อันนี้ก็โหดนะแต่ว่าผลหมามันน่าจะโหดกว่าเพราะว่าเราใช้ผลหมาเก่งไง
อ้าวกูตาย
อ่าโดนตอก
กูเดทกูเดทเลย นูเปอร์
เฮ้ยมีคนเต็มเลยอ่ะ
โถไหนอยากไปดูเจ้าทะเลอะนูเปอร์พาฉันไปดูได้ไหม นูเปอร์
เฮ้ยคน พี วี พี กันคน พี วี พีกันคนพี
โอ้ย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 เฮ้ยมันมันเดือดขนาดนี้เลยเหรอวะเฮ้ยมันเดือดขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยอันนี้โลกของมีมอ่ะนุ๊บเฮ้ยเอ้ย
วี พี เออเดือดเดือดมาก
สู้กันในโลกของมีมนะคุณผู้ชม เฮ้ยดูดิอย่างเจ๋งอะ
โอ้คนอย่างเยอะคนอย่างเยอะเลยคุณ
แต่ผมสู้ไม่น่าไหวว่ะเวลกูน้อยมากเลยน่าจะตายว่ะตายโหงแน่ๆเลยคุณผู้ชม โอเคนุ๊บปะมานี่ก่อนเพื่อน
เออ
นายนายจะเล่นเกมกับมันเหรอ
เออ เออคนคนเยอะมาก
นายไม่ได้กับฉันเหรอ โอ้ แล้วค่าหัวมันมีไหมนุ๊บเปอร์โอ้
มีมีมีโอเคตายไปละอีกหนึ่งคน
โอ้โหเองค่าหัวเจ็ดหมื่นเลยเหรอ โอ้โหไอ้นุ๊บแม่งมันเล่นจริงจังว่ะ
โอเคตายหาหมดเลยอ่ะ
โดนเองกันนะ
เอ้ยโคตรเก่งอ่ะ
เอ้ยเอ
โคตรเก่งเล้ย
ยโหดเกิน เค โอ เค โอ รัวๆเลยเมื่อกี้ นุ๊บนุ๊บพอแล้ว ตัวมึงตัวไหน
บินเลยบินเลยบินบินหนีไปเลย
ตัวเองอยู่ไหนวะ
ไปเองไปไหนก็ได้เดี๋ยวเราตามไป
โอเค อยากดูเจ้าทะเลอ่ะเจ้าทะเลอยู่ตรงไหนอ่ะ
ก็เลยมันก็เป็นแค่ตัวมีมโง่ๆซ้อนกันเฉยๆมันตายไปละสามสิบนาทีเกิดทีหนึ่งอ่ะ
อ๋อโอเค อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพาทัวร์นะหลังจากที่สุ่มผลปีศาจเรียบร้อยแล้วอ่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเกมนี้ผมบอกเลยว่ามันสนุกมากๆนะอุ้ยเนี่ยคือผมชอบอะไรรู้ไหมโอเคผมชอบอะไรรู้ไหมนูเปอร์เกมนี้คือมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสร้างสรรค์ด้วยแล้วคือแบบมันเอาแบบทุกทุกอย่างอ่ะแบบมามารวมกันอ่ะเนาะใช่ไหมนุบ
แล้วกด airline ไปแล้ว
นุบไอ้เหี้ยดิดหลุด นุบ
หลุดเหรอไม่หลุดไม่หลุด
ใช่ คือคือแบบว่าแบบเนี่ยมันมันมันมีพวกอะไรอ่ะมันชื่อว่าอะไรนะ เฟอร์เอ้ยเฟอร์บี้ปะไม่ใช่ดิชื่อว่าอะไรนะเคอร์บี้เออเคอร์บี้
เคอร์บี้เคอร์บี้ ไอตัวนั้นมันอะไรนะมัน drop ค้อนด้วยนะ
โอ้ดอกคอนเคอร์บี้เหรอ
เออใช่มันจะ drop ค้อนสีชมพูอ่ะ
อุ้ยอยากได้อยากได้อยากได้มากเลย ผมไม่รู้ว่าผมทำ damage ถึงหรือเปล่าเฮ้ยทำ
ไปหาแป๊บนึง
damage ถึงว่ะนุ๊บไอเชอร์ได้มาอุ้ยแล้วเกิดไวด้วยนะ งั้นเราขอเราขอฟาร์มก่อนนายนายมาช่วยเดนูเปอร์เผื่อที่จะได้คอนหรือเปล่า
ใช่ มามาละ
เผื่อได้คอนนะคุณผู้ชม เอาดิ ในนูเปอร์แอร์ไลน์อ๋อเป็นรูปดาวเล็กๆเนี่ยเหรอ
ใช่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 
โอเค และเกมนี้อัปเดตไวด้วยใช่ไหมนุ๊บ โอ้
ได้ไหม
ไม่ได้อะ ไม่ได้เลยอะ
ไอ้ตัวนี่ดิ <laughs>
มีแต่ไม้แขวนเสื้อโง่ๆอะ
เรามีเนี่ยผลไอประตูอ่ะ
<laughs> ประตูอะไรอ่ะดวงจันทร์เหรอ
มีประตู Nether
เฮ้ยเอาดีลองเปิดให้ฉันเลย
<laughs> เอาไป warp เฉย
น้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนูเปอร์ช่วยช่วยตีหน่อยดิ
มันเหมือนมันจะมีคนมาฆ่าเลยอ่ะฆ่าก่อนเลยแล้วกันชิงชิงเลยกระจอก
ไม่ฆ่าหรอก อ๋อคือ เค โอ นี่คือฆ่ามึงฆ่ามันตายแล้วมันถึงมีเสียงเค
ใช่ใช่ใช่
โอ เออมันเจ๋งดีนะ
มาดิเดี๋ยว แทงให้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นึกเปล่า
damage เองพอบ้างปะ
พอพอพอเราได้ของ
เอ้ยสวย
แต่ว่าไม่ไม่ได้ดาบเฉยๆน่าจะไม่ดรอป
เอาดิ ได้ได้ได้
โอเค อยากได้คอนอุ้ยได้แล้วใช่ปะ
แป๊บเดียวตายแล้ว โอเคเอาเอาเอามาใช้เลย
ใช่หรือเปล่านูเปอร์มั่วแล้วไม่ใช่
มันชื่อพิงค์อ่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมั่ว เฮ้ยมัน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 มาลาดกันเยอะ
มันมันแชร์กันนะ
ใช่ไหมโอเค แชร์ใช่ไหมโอเคแชร์ก็แชร์
ระวังเข้าประตู Nether ของเรานะ
ไม่เอาโอ้ยไม่ได้อ่ะนูเปอร์
ไม่ได้เลย
มันแย่งอ่ะเออมันแย่ง
อันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยเองเองตีไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
damage มัน
gift คูณสองให้มันมันอันนี้ได้มันใช้เงินในการ
เอาดีๆอุ้ย
gift ได้ ในเกมอ่ะใช้เพชร
อ๋อคือเกมเกมนี้คือฟรีก็ได้ free to play ใช่ไหม
ใช้สองหมื่นเอ้ยมันใช้ยี่สิบ Robux เองอ่ะไงเองก็เติมได้อยู่แล้วเอาเลยโชว์ดิโชว์เด็กหน่อยดิ
เออได้ตรงไหนนูเปอร์ กดตรงไหนอ่ะ
กดไปที่เมนูอ่ะเห็นคำว่า shop ไหมอันสุดท้ายอ่ะ
ตรงไหน
นี่เติม luck คูณสอง
มันแล้วแล้วมันคุมไหม
คุ้มคุ้มคุ้ม
ตรงไหนนะ shop ใช่ไหมอ่ะแล้วก็
อ่า shop แล้วก็ไปที่ lucky คูณสองเห็นไหม
lucky คูณสอง
รูปหมาร้องอ่ะ
รูปหมาร้องไห้เหรอ
เออนั่นแหละเติมเลย
โอเคนี่ไง lucky ยี่สิบ Robux โอ้ถูกมากเลย ยี่สิบ buck
ถ้าเกมนี้มันมันสามารถใช้เพชรในเกมซื้อได้ไงมันก็เลยถูก้
โอ ดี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  เกมที่เรียบง่ายเนาะนูเปอร์
ของเรา drop รัวๆเลยเนี่ย
รอโอ้โหทำไมกูตีเวลามากไม่ตอบว่าเดี๋ยวลองดูนะครับคุณผู้ชมว่าถ้าเราเติมคูณสองไปโอ้มันไม่ได้เว้ยนูเปอร์มีคนล้านไปเว้ย
เออ มันไม่ขึ้นมาได้ใช่ไหม
เออไม่ขึ้นเลย
เอองั้นตีไปก่อนรอ damage น่าจะแรงเกินไปไอ้นี่ใครว่าเปิด
damage เราไม่ถึงอ่ะ
พี วี พี เมื่อไหร่เอาสับแม่ง
<laughs> ใจเย็นใจเย็น โอเค โอเคมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเดินตาม
ดาบในเกมนี้หาง่ายนะบางดาบก็แค่คลิกครบป้าให้ครบไอ้คลิกคลิกครบแคทให้ครบหนึ่งหมื่นก็ได้ดาบอ่ะ
นี่ไง อืม แต่อยากได้ยนลูกจังเลยโอ้ไม่ไม่ได้สักอย่างวะนูบ ไอ้เวนเอ้ยแม่งโดนลัดกันหมด โอ้ยทำ damage ได้ดีครับจังหวะนี้เอ้ยทำ damage ได้สองพันแล้ว นูเปอร์เอ้ยใจเย็นไอ้น้องใจเย็นไอ้หนูไอ้หนูน้อยไอ้หนูน้อยจอมพลังเอาดิ เฮ้ยไม่ได้นูเปอร์เชี่ยไม่ได้ว่ะ
เอาผลหมาไหมผลหมาไหม
โอ้ไม่ได้
มันจะปล่อยลูกน้องออกมาเดินได้อะ
ไหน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 
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวให้
เอางี้ผลไหนเจ๋งกว่ากันอ่ะเอาผลนั้นแหละ
เราใช้ผลหมาเพราะว่ามันปล่อยเหมือนลูกน้องเป็น stand อ่ะอันกินเข้าไป
โอเค มา รูปหมาตัวน้อยใช่ไหม มา แดกไปเลย Dog Power
ไอ้ skill X ต้องกดค้างนะ
เอาเลย
skill C ก็เป็น beam อ่ะ
คิว X เหรอ
skill V เอาไว้ปล่อยลูกน้องอ่ะเองเรากดออกมาดิมัน
โอเค เอ้ยแต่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 รู้สึกว่ามันมันนี่จริงๆนะนูบมัน มันกว้างปะ อ๋อ
ใช่
skill X ก็คือกดค้างมันจะเห่าใช่ไหมเอ้ยทำไมกูไม่
skill ใช่
drop เลยวะนูเปอร์
skill V ลองกดดู นั่นแหละ
เฮ้ยเสียง IShowSpeed หรือเปล่าวะ
มันจะกด
เฮ้ย
<laughs> เราเราชอบแซวนะเว้ย
ใช่ปะ ใช่ปะเสียง IShowSpeed ป่ะนูเปอร์ ใช่ปะวะ หรือหรือไม่ใช่พนูเปอร์
เฮ้ยเอ็งปล่อยลูกน้องมา ถูกไหม
เนี่ย เสียงดูเอ้ยเสียง IShowSpeed แน่ๆเลยนูบใช่ไหม เฮ้ยมันไม่ได้ว่ะนูบอยากได้ค้อนอ่ะ
ไอ้เกลือขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าต้องออกเข้าใหม่วะเติมแล้วออกเข้าใหม่เหรอ
เออ เออไม่รู้อ่ะเราเกลือเกินไปละ โอเคเดี๋ยวอีกรอบ
อ่ะ
อ่ะกูตาย
อ่า
เอ็ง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 ส่ง trade มาเหรอ
ใช่ลองดูลองดู
ทำไมอ่ะเอ็งเอ็งจะให้ของเหรอเอ็งจะให้ของเหรอ
เทรดได้ป่ะมันเทรดได้ป่ะ เห็นแล้วว่าเราน่าจะ drop ง่ายอยู่ไง
ได้มาเนี่ยไหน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  เอามาเอามาไอ้น้องเอามา
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
เอาหนู
มีคนมาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันจะตีเราตาย
โอเค ได้ได้โอ้ย
นี่ไงแอคไง
โอ้ย
แอคไงแอคไง
เฮ้ยไม่เกมนี้ไม่เกมดีนะเว้ยมันคือเกมที่ดีนะเว้ยเอาจริงๆอะนูบ
โดน combo ไง
นี่ไงโดนสัตว์เลี้ยงกูโดนสัตว์เลี้ยงกูฆ่า
มาเดี๋ยว trade ให้
น้อง ไหน โอเค
trade ไปละ trade ไปละ
ไหนไหนไหนขอแล้วอ่ะ ว้าว
มัน trade ได้แบบว่าเอ้ย
อยากได้ได้ที่ได้นูเปอร์เอ้ยอยากได้ดาบโหดเลยนูบมีไหม
trade ได้วะ
สักสักอันหนึ่งอ่ะมีไหม
ภาพตีไหม
ได้มามามาเลย
ถ้าดวงดีนะ
ได้ได้มามามาไปท้าไปตีดีกว่าสนุก
trade ไปแล้ว trade ไปละ
โอเค
เดี๋ยวเราขอตีตัวนี้ก่อนเผื่อเราได้กลับมาคืน
นี่ค้อนไอ้น้อง เอาไปทุบหัวนูเปอร์
อ่ะได้ละ
ได้เลย
เฮ้ยดอกโคตรไวอ่ะเราแค่เองปุ๊บเราก็ trade แล้วเราก็ไปตีแล้วก็ได้กลับมาคืนละ
ได้คือเรียบร้อยป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นตัวไหนดีนูเปอร์
ไอตีไอตัวนั้นไม่เอามงอัดใส่ตูดอ่ะ
เออมาดิมาดิมาดิ
อัด
มาประตูอมองอัดนี่เหรอ
ใช่นี่แหละเข้ามา
ซึบเข้าไปแล้วมาไหนเอ่ย
เอยระวังนะระวังตายนะ
ใช่เหรอซวยเหรอ
เนี่ยมันเกิดแล้วเนี่ยเสกละเสกละ
เฮ้ยอมองอึดอมองอึด
จะมีคนมานะมันมันจะ drop ดาบอันที่เราใช้อ่ะอันที่ดีที่สุดอ่ะเล่มเนี่ย
เอาดีๆ
เออเล่มสีม่วงเนี่ย
ดับจริงๆนะ นูเปอร์ใจเย็นนูเปอร์ใจเย็น
ใช่เอ็นเอ็นเอ็นตีเอ็นตีไกลก็ได้นะสแปมเอาไกลๆ
ได้ได้ได้
เพราะมันก็ใช้ดาบได้แบบเราเนี่ย
เชย ไอ้เหี้ยเห่าเห่าเห่าไม่ เห่าไม่ถึงวะนูเห่าไม่ถึง
กด skill V ให้มันให้มันไปตีส่งลูกน้องเองไปตีมัน
โอ้ยกูตายโอ้โหนูเปอร์ตายว่ะ เราไม่ได้ save อ่ะ
ไม่เกิดใกล้ๆหรอกเกิดอยู่นี่แหละมันเกิดอยู่นี่มันมี self auto
ได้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  ระบบระบบลึกนะระบบลึกนะนุ๊บ ระบบลึกนะระบบลึกนะบอกก่อนนะคุณดู นี่ไงสั่งไปแล้วอ้อ
เฮ้ย โดน
เอ้ย
damage เองจะพอปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะนูเปอร์ ไม่พอเดี๋ยวไม่ได้
ได้ไหม ไม่พอใช่ไหมช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสกใหม่อีกรอบได้ไหม
เดี๋ยวดูแป๊บนึง
หรือเราไปเข้าเซิร์ฟวีเลยดีไหมนุ๊บ อย่างนี้หนักนะ
นี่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 
นานนะนุ๊บ
เดี๋ยวเอ็งเอ็งมีเงินเท่าไหร่
มีเงินสี่หมื่นอ่ะ
เฮ้ย สองล้าน
ทำไม เอ้ยสองล้านเลยเออเชื่อเอาไป
เอาไปสองล้าน
เอาไปทำไม
แล้วก็เดี๋ยวเองรับ trade นะ
โอเคโอเค อ๋อเองจะให้
ดีนะเก็บไว้ดีนะเก็บไว้เยอะ
เอาใช่เหรอมีเยอะเลยเหรอ
มีเยอะเลยอ่ะอันนี้เก็บไว้เก็บไว้
อ๋อเนี่ยนะ
เอออันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปอันนี้
มันคือดาบเหรอ
ไม่ไม่ใช่ดาบมันคือที่คราฟดาบสองล้านกับอันเนี้ย
โอ้ my god กันดู
พาไปคราฟ
เอ้ยเพิ่งเล่นได้ของดีแล้วเหรอเนี่ย
มันคือดาบ mythic นะดาบแดงเลย
ได้ปะเดี๋ยวเราไป
มารอนี่แหละเดี๋ยวพา warp
นะอุ้ยเจออยากเจ๋งกันดูไหน
นี่มานี่มานี่มานี่
โอเค มา
ครับตรงเนี้ยถ้าจะไม่ผิดใช้แค่นั้นแหละลองดูเฮ้ยมันใช้สามร้อยสามล้านห้าแสนนี่เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ใหม่
ว้าว สามล้านสามล้านโอเคโอเค
มันเยอะเกินกดทิ้งเลย
โอ้อันนี้หน้านูเปอร์หรือเปล่าเนี่ยฮะ โอเค
เอาไปสองล้าน
อันอันอันนี้คือดาบที่โหดที่สุดเลยเหรอนูเปอร์เอาในสาระเลย
ไม่นะที่เราใช้โหดโหดสุดเฮ้ยโหดกว่าเขาเล่าว่าอันนี้โหดกว่าแต่ว่าอันนี้มันก็สีแดงเหมือนกันอะแล้วแต่คนเล่น
โอ้โหเนี่ยนะ
เออแล้วแต่คนเล่นลองใช้ skill ดูดิ
อุ้ย อุ้ยเบเบดเออฟักทองเบเบดเหรอนูเปอร์
จริงๆอ่ะคนจะหาแม่งต้องมาตีไอ้ตัวเนี้ยไอเนี่ยไอ้ฟักทองตัวเนี้ยมันจะ drop หัวฟักทองมาด้วยนะเองลองมาตีเล่นดิตรงเนี้ยฝั่งเนี้ย
เออ ได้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  หัวฟักทองก็คือที่เองเอาให้เราเมื่อกี้ใช่ปะ หรือไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ หัวฟักทองมันจะเป็นไอเอาไว้ใส่หัวมันเป็นของแต่ง
อ๋อของแต่งตัว
มันจะ drop ของเอาไว้ craft กับของแต่ง
ดูดิ เฮ้ยแต่ skill มันก็ได้นะมันหมุนหมุนหมุนนะนูเปอร์แล้วกูโดนกูเห่าเห่าแล้วกูตายเลยนู
ใช่ใช่มันกว้าง
เวียวยังกระจอกงอกง่อยอยู่ไงไม่เหมาะกับเทนเลนในเงี้ย
เองต้องตีอ่ะเองต้องตีไปเลยเพราะว่าถ้าเราตีมันมันตายเลย
ได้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 
damage แรงเกิน
แรงเกินนุ๊บไม่ไงเบเบดเฮ้ย อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ skill V เสกลูกน้องไป โอ้โห
เฮ้ยมีคนมาว่ะไอ้นี่ใครวะเนี่ย
ลูกน้องกูกระจอกจังวะลูกน้องกูเข้าไปลูกน้องกูตายเลยนุ๊บ ยังไม่ทันอะไรเลยอ่ะตายแล้วอ่ะ
เสกใหม่ได้นะเสกเรื่อยๆเลย
มาโอ้กูตาย มันหัวลอยเยาะด้วยนะตอนตายเนี่ย ตลกนะมันตลกนะมันติดตลก เอาดิสวยโอ้โหไม่ได้นูเปอร์
ได้ไหม
โอ้ my god
เกลือไม่เป็นไร เรามีที่เสกเยอะมั้ง
โอเคนูบ ฉันว่าคลิปนี้เราพอแล้วไหมหรือว่ามันนานมันเร็วเกินไป
เอ็งอยากทำอะไรต่อไหมล่ะ
เราก็ไม่รู้อ่ะเอางี้ดีกว่าคลิปนี้เรามาลองเจิมเนาะก็มามาเล่นกับนูเปอร์ครั้งแรกด้วยสลับมิมิมซีเพราะคลิปที่แล้วเราเล่นกับแจ็คกี้ไงอุ้ย เนี่ยคือผลแต่ละผลมันเท่จริงนะนูเปอร์
ไม่อันนี้คือของอาวุธมันคือยูโน่เออนั่นแหละ
ดาบใช่ไหมดาบพวกนี้ป่ะ เออ
เอ็งตีแล้วไม่เข้านะมันจะสะท้อน damage นะรู้ไหม
เอาเหรอขอลองดิลองดิลองดิไอ้น้อง
<laughs> อยากลองเออได้นะ
ไหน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 ทำ damage
ออกจากพีออกจากนี่ก่อน
ฉันอยากเห็นอ่ะ เอาออกสิ
เปิด enable เลยแป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วเปิดตรงไหนเปิดตรงไหนเปิดตรงไหน
เห็นรูปหัวกะโหลกอ่ะมีไหม
กูตาย
อ้าวโดนหมาเราตี
ไอ้เย้ยยังมันเอากู
เฮ้ยหมาตายทีเดียวไป
ไอ้เย้ยมันซัดกูดูเปอร์
แป๊บนึงเดี๋ยวรีตัวแป๊บนึงโอเคเองเปิด
เช
พี วี เห็นรูปหัวกะโหลกไหม
ย หัวกะโหลกอะตรงไหนอะรูปหัวกะโหลกตรงไหนวะ
ตรงตรงไอ้หลอดสีม่วงๆอ่ะ
อ๋อนี่ไงเจอละโอเค
กดเปิดเออ
มาคนดูครับ ถ้าเกิดอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์กันมานะ
เองต่อยดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ตอนกลับเข้าตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> อันนี้หมดละอันนี้หมดละ
มึงอยู่ในโลกไหนนะโลกโอ้ กูตาย โอเคคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็มาเล่นกับนูเปอร์แบบชิลๆเนาะใครเนี่ยอยากเล่นมิมิมซีหรือใครเล่นอยู่เนี่ยคอมเมนต์กันมาด้วยและอย่างหนึ่งเลยนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรกับมิมิมซีคอมเมนต์กันมาสอนหาของทุกอย่างนะครับเพราะว่าอาจารย์ผมอยู่ข้างผมนี่เอง นะครับคือนูเปอร์
จอน
นูเปอร์มันรู้ทุกอย่างนะครับคุณคนดูเกี่ยวกับ Roblox โอเคเจอใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้
บัตรโอเค
bye bye นะคนดูรักนะจุ๊บๆแต่สนุกจริงๆนะนูเปอร์เอาจริงๆเลย
สนุกเลยนั่งเล่นจนตันอ่ะ
เออ มันรู้สึกแบบแบบแบบคลายเครียดมากเลยเกมนี้ อย่าลืมมาเล่นกันมาเยอะๆนะคนดูเกือบแสนคนนะตอนเนี้ย